สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวป่ากันนะครับ พอดีพอดี ผู้แห่ป่านะครับ เขาพาเราไปเดินป่า ตอนนี้เรามาถึงสันเขานะครับให้ถ่ายบรรยากาศเป็นช่วงๆนะครับ ที่บ้านหนองแดงนะครับ ในเขตของ ตำบลขุนยวมอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่เป็น เมเบิลป่า มันก็พื้นที่บริเวณนี้จะตุดจะอยู่ติดกับชายแดน ไทยพม่านะครับ นี่จะเป็นเถาวัลย์ที่พันขวานะครับ ก็จะเป็นสถานที่มงคลเขาว่าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรามาที่ต้นน้ำนะครับ ลงมาที่ห้วย ที่จริงก็เดินมาไกลมากนะครับ กว่าจะมาถึงบริเวณนี้ แต่เราไม่ได้ถ่ายทุกที่นะครับ ถ่ายบรรยากาศเป็น บางจุดนะครับ พอดีเขาก็พาเรา เดินลัด เลาะไปตามสันเขาแล้วก็ลงมาที่ห้วยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ที่นี้เงียบสงบมากนะครับ นี่เป็นต้นบอนยักษ์แล้วก็ สับปะรดป่านะครับ บริเวณนี้จะมีหนองน้ำ ธรรมชาติแห่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจริงๆเรามาชมหนองน้ำธรรมชาตินี้ครับ ตอนนี้เรามาใกล้กับ หนองน้ำแล้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ว่าน้ำมันขึ้นถึงที่นี่นะครับ แต่ปัจจุบันน้ำก็จะแห้ง บ้างนะครับ ก็เหลือเหมือน เหลือไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ตอนนี้เรามาถึงหนองน้ำธรรมชาตินะครับ อยู่ในป่า ซึ่ง หนองน้ำแห่งนี้ก็จะมีประวัติที่ เล่าต่อๆกันมา สองสามร้อยปีแล้วนะครับ เป็นประวัติที่ น่ากลัวพอสมควรนะครับ ที่อยู่ในป่าลึกนะครับ
นี้เรามา ดูต้นชะอมป่านะครับ เป็น เป็น เครือนะครับใหญ่มากนะครับนี่ อยู่ในป่าลึกนะครับ เป็นต้นชะอมป่านะครับ เครือยาวใหญ่ยาวมาก ก็เหมือนชะอมบ้านนะครับ เหมือนมากกลิ่นก็เหมือน ก็กินได้นะครับ แต่เป็นของป่า ที่เครือจะใหญ่มากนะครับ ปกติก็ชะอมจริงๆก็เป็นของป่ามีเหมือนกันครับ โอ้โหใหญ่มาก ต้นนี้เป็นต้นสับปะรดป่านะครับ ต้น ใหญ่มากนะครับ นี่โอ้โห ขึ้นมาใบเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สับปะรดป่า ต้นใหญ่มากนะครับ ดูแบบมุม มีสองต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งสูงมาก ที่อยู่ไกลๆ ต้นนั้น สับปะรดป่า
ตอนนี้พอดีเก็บสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ
อ๋ออีนี่ อ๋อปกติแดดสินั่นแหละ ที่ก็มีดีกันเลย ติงไงที่ อืม ที่เฮ็ดเที่ยวไงไม่ได้สิ สิติงไงที่กันละ อืม สมุนไพร แก้เจ็บหลังเจ็บเอวเบื่ออาหาร เอาไปต้ม ล้าง เดี๋ยวที่เราได้บุหรอ
有头，你主要他家这人呢，
เจ้าข้าวดีว่า
你他家这你是。
อ๋อประมาณแค่นี้นี่
嗯，这鱼了。
อ๋อจะมาได้ทุก
嗯。
เอาแต่ก็ เอาแต่ก็จริงๆ ล้างไต สมุนไพรล้างไต แก้เบื่ออาหาร บัวเล่นล่าขาย
Ừ. Cái chỗ đó
อืม
thầy chỉ đâm nữa.
อืม บัวเล่นล่าขายดิ
Đúng rồi.
อืม
ที่จริงเราก็เดิน ตามสันเขาแล้วก็ลงมาตามห้วย ไกลมากนะครับ แต่ว่าไทยบรรยากาศเป็นช่วงๆแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตามหลังพอดี แล้วพานำเราไป ที่จริงเรามาเองก็คงจะ หลงไปตั้งนานแล้วนะครับ พื้นที่แถบนี้ก็จะติดกับชายแดนไทยพม่านะครับ ด้านรัฐขยานะครับ นี่เป็นต้นบอนป่านะครับ บอนยักษ์ ใหญ่มากนะครับ มีต้น ไม่รู้ต้นอะไร ใหญ่มากสูงมากนะครับ ต้น ไม่แน่ใจตะเคียนหรือเปล่า พอดีเราก็ไม่ค่อยรู้จัก ต้นไม้เท่าไหร่นะครับ รู้เป็นบางอย่าง แต่บางพื้นที่แบบที่เราไม่คุ้นเคยก็ไม่ไม่รู้จักนะครับ แถวนี้จะมี ผักกูดเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เราไม่ได้เก็บไป ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแค่นั้นนะครับ เราก็ ไปใช้เวลาไปกับนานมากนะครับ น่าจะ ประมาณ เดินมานี่โหเหนื่อยมาก แต่ก็ได้บรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าเราไปตามสันเขาเพราะว่ามันอากาศเย็นๆแล้วก็ หนาวอยู่ ก็พอดี พอตอน เที่ยงแล้วก็บ่ายๆแล้วก็ลงมาตามห้วยนะครับ บรรยากาศก็จะร่มรื่นก็พอดีนะครับ พอดีกับกะกัน ประมาณนี้ เอ่อตอนนี้เราก็เดินกลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ กลับมาถึงหมู่บ้านนะครับ นี่หลวงพ่อพักที่นี่นะครับ เป็นสำนักสงฆ์นะครับ สำนักสงฆ์หนองแดง ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ บ้านนี้มีแค่ประมาณ หมู่บ้านนี้ครับ ประมาณสิบสองสิบสามหลังนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านไม่ใหญ่นะครับ ไม่มีไฟฟ้า แล้วก็คลื่นโทรศัพท์ก็ไม่มีนะครับ นี่เป็นในศาลาของบริเวณอาสมเอ่อสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เงียบสงบมากนะครับ ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้า ในภายในบริเวณหมู่บ้านจุดหนึ่งนะครับ ก็ให้ไทยดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็บ้านมีไม่เยอะนะครับ เงียบมากนะครับ เงียบสงบนะครับที่นี่ ถ้ามีใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ บ้านหนองแดงนะครับ